อันนี้คือ Thunder Thunder ซึ่งแปลว่าฟ้าร้อง
น่าจะ
หุยราชาฟ้าร้อง
ไม่รู้ไม่ลอง
Thunder King
ก็อยู่ตรงนั้น
แล้วมันมีฐานทุกคนนี่มันเป็นถังอย่างนี้นะทุกคนถังอวกาศถังอวกาศไม่ดังไม่เสียงดัง มันจะพุ่งขึ้นฟ้าเราขอมืดนิดนึงนะทุกคน อ้าว ขอบรรยากาศแบบมืดๆนิดนึงเราจะได้ดูว่าถังอวกาศมันขึ้นฟ้ายังไง อันนี้ชื่ออะไรนะบอมเบย์ตอนนี้นี่ที่กำลังไปลองคือน้ำพุประกายรุ้ง น้ำพุประกายรุ้งนะ โอ้โห จรวดทะยานฟ้าแล้วทุกคนเอาเลยนี่นะมันเป็นลักษณะเหมือนจรวดอย่างนี้เนาะแล้วเป็นแท่งไม่รู้เตกไหมอะเดี๋ยว อันนี้ก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
HarpHi TV HarpHi TV.
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอะไร Thunder King อะไร
มา อ่ะอุ้ยอันนี้ไม่กล้า
ก็ไปอยู่ที่เดิมไปอยู่ตรงนั้น
อันนี้คือ Thunder Thunder ซึ่งแปลว่าฟ้าร้อง
น่าจะ
หุยราชาฟ้าร้อง
ไม่รู้ไม่ลอง
Thunder King
ก็อยู่ตรงนั้น
แล้วมันมีฐานทุกคนดู
ไม่รู้อ่ะลองดู
หุยราชาฟ้าร้องอ่ะชื่อที่แปลเป็นภาษาไทยอ่ะ
แล้วต้องมัดไหม
หุยไม่กล้า
ไม่ต้องมัดเนาะ เอามา
อุ้ยอยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ได้ไหมเมื่อกี้มันดังมากเลยอุ้ยโต โอ้โห Thunder King
ทันไหม
ทันอยู่
ได้แค่นี้เหรอ
อย่าพึ่ง
มันมีแค่นี้
ไม่จริงเฮ้ยอันละเท่าไหร่ทำไมมันแค่นี้
15 20 บาท
โอ้ยไม่คุ้มเลย15 บาทเมื่อกี้
เอาใช่ไหมสายลุงเราจุดหรือยังสายลุงอ่ะ
Thunder King เมื่อกี้ไม่คุ้มเลยนี่มันเป็นถังอย่างนี้นะทุกคนถังอวกาศ เอาเลยเหรอ ถังอวกาศนี่จะเป็นยังไงจุดแล้ว
อ๋อนี่ไงถังอวกาศเอาไปเอาไปสวยดี
ฮะมันเป็นอวกาศลูกมา ถังอวกาศไม่ดังไม่เสียงดังมันจะพุ่งขึ้นฟ้าเราขอมืดนิดนึงนะทุกคน อ้าว ขอบรรยากาศแบบมืดๆนิดนึงเราจะได้ดูว่าถังอวกาศมันขึ้นฟ้ายังไง โอ้โต เหมือนพลุอยู่นะ
ขึ้นเหมือนพลุอะ
โอ้โห จรวดทะยานฟ้า
ลองดูไหม
กล้าลองไหม
กล้า
นี่นะทุกคน อ่ะ
เอาเลยนะ
ไปเลยจรวดทะยานฟ้าแล้วทุกคนเอาเลยนี่นะมันเป็นลักษณะเหมือนจรวดอย่างนี้เนาะแล้วเป็นแท่งไม่รู้เตกไหมอะเดี๋ยว อันนี้ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเฮ้ย ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอีกแล้ว พอ
โอ้โห
อันนี้คือพอ
ทำนี่ยัง
เดี๋ยว อันอะไรนะ
ฮะเมื่อกี้เหรอ
ชื่อมันก่อนหน้านี้อะไรนะ
จรวดทะยานฟ้า
จรวดทะยานฟ้าจำให้ดีจะไม่ซื้ออีก
แล้วก็อะไรนะอีกคนหนึ่งอะ
ทุกคนจะบอกว่ามันไปมั่วมาก มันไปมั่วไปทั่วเลย
ใช่ใช่
คือเหลืออีกอันนึงนี่คือไม่เล่นแล้วนะ
ทิ้งเลยทิ้ง
เอาไว้ก่อน
มันไปมั่วนะทุกคนแล้วมัน
ไม่ได้เอาไว้ก่อน แสดงว่าตอนนี้เหลือแค่นี้
แล้วมันดัง
นี่
แล้วแค่นี้ที่
อันนี้คือไม่เล่นแบบ โอ
เห้ลือแค่นี้
ย เกือบวิ่งหนีไม่ทันเนี่ย ตายแล้ว มาเล่นเบาๆเหนื่อยแล้วเหงื่อแตก อันนี้ขอมืดๆหน่อยนะมันสวย
ซอฟ
อันนี้ขอมืดๆอันนี้ขอมืดๆอันนี้มันสวยอยู่ นี่ไง
แต่มันไม่พุ่งใช่ไหม
อันนี้ชื่ออะไรนะบอมเบย์บอมเบย์ บอมเบย์3
มีพุ่งไหม
<laughs> ตอนนี้คือ
ขอลองได้ไหมเนี่ยขอลองน้ำพุปากไกอันนี้ได้ไหม
ตอนนี้หลอนละ <laughs> หลอนเสียง
เอาลอง เอาลองดูขอลอง
โห เฮ้ยทำไมคลิปนี้มันเหนื่อยจัง ตอนนี้เนี่ยที่กำลังไปลองคือ น้ำพุประกายรุ้ง น้ำพุประกายรุ้งนะ
แอบหน่อยนะ
เฮ้ยกลัวไม่เคยลองมาก่อนเหมือนกันอันเนี้ย
เอาลองดูนะเอาเลยนะ
มันจะดังไหมอ่ะ หรือโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวกลัวเสียงมันจะมาทีหลังอะดิ ยังไงยังไง ถ้าไม่เสียงคือจะพาไปดูใกล้ๆนะ แต่ตอนนี้ลุ้นอยู่
ไม่มีน่าจะมี
ฮะ น้ำพุประกายรุ้ง อ๋อ คือมันจะพุ่งขึ้นมาแล้วมันจะเป็นประกายรุ้งข้างบน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะนับสัก5 วิ แล้วค่อยไปดู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
โอเคน่าจะรอด
รอดไหม ถ้ารอดจะไปดูใกล้ๆละ
เอาสองเลยไหม
เรียกซีไฮมาดูมันสวย อ่ะ น้ำพุสายลุงนะ ครั้งนี้ขอดูแบบบรรยากาศมืดๆนะทุกคน อ่ะมา อันนี้คือ2อันพร้อมกันนะ มันต้องยิ่งใหญ่แน่ๆ2
ก็ถอยก่อนได้ไหม
อัน
มันคนละอย่าง
รอก่อนมันไม่มีเสียงอ่ะ
โอ้
โอ้ว้าว อุ้ย ว้าว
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 เสียงดี <laughs> เสียงดีแล้วก็สวยดีด้วย
มันเป็นอันเดียวกันใช่ไหม
ขอจัดของแถมที่ราคา600นะ
ยำเยาใช่ไหม
เราซื้อ600 บาทแล้วเขาแถมโอ่งราคา5 บาทจ้า
5 บาทเหรอ
<laughs> ใช่ไหม
20 หรือ 10 บาท
10 บาทเหรอ
20เอาลองอันเทป
โอเคโอเค
อันนี้ก่อนประเติมผมมาเลือกก่อน
อีกแล้ว อีกแล้ว ยังไม่หมด ยังอยากลอง ฮะ อ๋อ วีดเปิ้งเหรอ ตัวนี้เหรอ ลองมาก่อนก็ได้มา ก่อนจะไปโอ่ง อะไร วีด แค่นี้จ้า <laughs> ไม่มีครับ
มาเอานี่เลยนะ
มา อันนี้คือโอ่งที่เขาแถมเรา เมื่อเราซื้อหมด600 บาท นี่คือโอ่งที่เขาแถม เฮ้ยป้า มันจะติดยูยา เราขอดูแบบมืดๆนะทุกคน มันจะได้สวยโอ่งออกมาแล้ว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  เราขอดูแบบมืดๆนะทุกคน จะได้สวย มาดูความพุ่งของมันปีนี้สิ ว้าว สวยงาม สวยงามคุ้มค่ากับที่เขาแถมเราอยู่โอเคแล้วก็เหลือเยอะมากเลยเดี๋ยวเราเก็บไว้เล่นวันหลังคือวันนี้พอแล้วมันดึกแล้ว เดี๋ยววันหลังก็มาเติมกระมังนี้เพิ่ม
เอานี้ไหม
ว้า <laughs> เดี๋ยววันหลังเราจะมาเติมกระมังนี้เพิ่มนะทุกคนนี่จ้า อ่ะฝากติดตามคลิปพวกเราด้วยนะเดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆออกพรรษานี้ยาวๆกันไปเลย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ